กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นสาวสวยก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่พี่น้องทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เพิ่มกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเลย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สาวสวยก็บ่มีหยังตอบแทนนะพี่น้องเนาะ มี 10 นิ้วน้อยๆนี่นะคะพี่น้องค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสุผู้สุคนจากใจจริงนะพี่น้องเด้อ ที่ให้กำลังใจติดตามมาตลอดนะพี่น้องเนาะ อาจสิกำลังใจบ่มากมายก่ายกองก็คือ มันก็เป็นกำลังใจคือว่าน่ะพี่น้องค่ะ ผลงานก็อาจสิบ่ดีเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่อยๆไปไต่ไปนะพี่น้องค่ะ เฮาเป็นเต่าเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆย่างค่อยๆไต่ไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบุญขอบคุณหมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องทางยูทูบทุกๆช่องเด้อพี่น้องค่ะ ที่เข้ามาติดตามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คอมเมนต์มาต่างๆนานาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มกำลังใจให้มารับชมคลิปให้ sawsouy Channel ก็ดีใจอะพี่น้องค่ะ ที่พี่น้องยังให้ความสำคัญเนาะ จากช่องน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ช่องก็บ่ใหญ่โต ก็เพิ่งเริ่มทำบ่เท่าใดเนาะพี่น้องเด้อ ก็ฝากคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวสวยบ่เว้ามากนะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งต้นไม้พี่น้อง สาวสวยได้ปลูกไว้ มันแปลก แปลกบ่หยัง สาวสวยพยายามที่ว่าสิหาไอ้อิหยังอะ ค้นคว้าพี่น้อง ค้นคว้าในโซเชียลต่างๆอะพี่น้องขา ว่าหาต้นนี้มันมีลายแบบนี้บ่ สาวสวยหาจั่งใด สาวสวยก็ค้นบ่พ้อพี่น้องค่ะ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ว่ามันสิเป็นต้นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นคือเป็นต้นอะโวคาโดอะพี่น้องค่ะ แต่ว่าใบมันออกมาบ่คือกันพี่น้อง เม็ดหนึ่ง ได้เพาะไว้เม็ดหนึ่งอะพี่น้องค่ะ เม็ดหนึ่ง เพาะไว้เม็ดหนึ่ง เพาะไว้เม็ดหนึ่งแล้วมันออกมาอยู่สี่ต้นนะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามีหนึ่งต้นที่แปลกกว่าหมู่ ไปพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งนำกันจ้า พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือแดดแท้ แดดแสบหูแสบตาเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> ป๊าด แดดตั้งแต่เช้าแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งต้นบอนนำกัน เอ้ย บ่แม่นต้นบอน ต้นอะโวคาโด เว้าผิด <laughs> บ้าบอน <laughs> บ้าบอนก็เว้าแต่บอน พี่น้อง มักปลูกเนาะ คนมักปลูกต้นไม้นะ ป๊าด พี่น้อง ฮ้อน เหงื่อออกอีกแล้ว ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงจ้า นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ต้นอะโวคาโด 1 เม็ด นี่พี่น้อง หนึ่งต้น นี่ต้นแรกค่ะพี่น้องค่ะ ต้นเพิ่นก็บ่ใหญ่เด้พี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่ให้เพิ่นใหญ่ อันนี้คือมัดเพิ่นไว้พี่น้อง มัดบ่ให้เพิ่นใหญ่เนาะ นี่ต้นหนึ่งพี่น้องค่ะ อันนี้ต้นที่สองพี่น้องนี่ ยอดกำลังแตก บ่ให้เพิ่นแตกเลยพี่น้องค่ะ สาวสวยจะเด็ดยอด เพราะว่าให้มันโตเนาะ อันนี้บ่ให้มันโตเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้มันใหญ่ บ้านเฮาเอิ้นบ่ให้มันใหญ่ ที่ว่าใบขาวๆนี่คือว่าเอาน้ำแฟบพี่น้อง น้ำผงซักฟอกอะ รด บ่ให้เพิ่นแมงเจาะตัวทากมันกัดนะพี่น้องค่ะ ตัวทากมันกัด อันนี้พี่น้องค่ะ อันนี้ต้นที่สาม เม็ดหนึ่งแล้วเพิ่นสิแตกออกมาเป็นสี่ต้นนะพี่น้อง สี่ต้น อันนี้คือต้นที่สาม อันนี้ต้นที่สี่พี่น้อง เนี่ย ต้นที่สี่นี่สวยงามพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยัง แต่ว่าเพิ่นเป็นจั่งซี้มาแต่ เป็นจั่งซี้มาแต่เพิ่นเกิดมาแล้วพี่น้อง ในหนึ่งเมล็ดเกิดมาสี่ต้น อันนี้ต้นสี่แปลกที่สุดพี่น้องจ๋า อะโวคาโดด่าง นี่พี่น้อง ด่างหมดทุกใบเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ด่างหมดทุกใบ แต่เกิดมาต้นเล็กๆนะพี่น้องเนี่ย รวมกันสี่ต้นเนี่ย สี่ต้นในหนึ่งเมล็ดนะพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง สี่ต้นในหนึ่งเมล็ด แต่ต้นนี้แปลกเพื่อนมากมาก เนี่ยพี่น้อง <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัย อะโวคาโดด่างพี่น้องค่ะ ด่างทุกใบ นี่พี่น้อง ด่างทุกใบอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตั้งแต่ใบล่างฮอดใบบนเลย เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องคะ เพิ่นแฮงใหญ่ เพิ่นแฮงด่างคักเนี่ย นี่ยิ่งโตยิ่งด่าง นี่ ใบนี่ด่างเกือบเต็ม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ บ่แม่นด่างธรรมดาเด้พี่น้อง สาวสวย ที่แรกสาวสวยบอกว่าสิเอาตัดถิ่มนะพี่น้อง ดึงถิ่มนะ ดูต้นนี้ดิพี่น้อง นี่ นี่ ต้นนี้น้อยกว่าหมู่ มันมีหนึ่ง สอง สาม ก็ยังสามสี่พี่น้องนะพี่น้องค่ะ เกิดขึ้นมาพร้อมกัน เนี่ย มันแปลกพี่น้องค่ะ สาวสวยพยายามเสิร์ชเข้าไปเบิ่งใน Google เสิร์ชเข้าไปในเน็ต เสิร์ชเข้าไปใน YouTube พี่น้อง มันบ่มีพี่น้องค่ะ มันบ่มีที่ว่า มันหาบ่พ้อ อาโวคาโดด่างพี่น้อง สาวสวยพยายามเสิร์ช Google ก็บ่มี อันนี้ก็บ่มี YouTube ก็บ่มี ต้นสวยพี่น้อง สวยงาม ด่างสวย ด่างธรรมชาติ ด่างตั้งแต่กำเนิดเพิ่นว่า นี่พี่น้อง ใบงามงาม เห็นบ่ นี่นะพี่น้องนะ ใบงามขนาดนี้ เห็นบ่ ด่างสวยมาก เนี่ยพี่น้อง ถ้าเพิ่นใบอ่อนๆนะพี่น้องนะ ถ้าใบอ่อนเพิ่นสิบ่ด่างเด้พี่น้องนี่ ถ้าเป็นสีเพิ่นเกิดมา ถ้าเป็นสีนี่เพิ่นบ่ทันด่าง เพิ่นต้องใบใหญ่ก่อน ใบใหญ่แล้วก็เพิ่นคือเกิดมาหลายมื้อนะพี่น้องค่ะ ออกมาหลายมื้อแล้วใบมันเขียวก่อนนะ พอมันเขียวแล้วมันก็สิออกด่างจั่งซี้แหละพี่น้องนะ อันนี้ใบแรกเพิ่นมันบ่ด่าง เนี่ยพี่น้อง ใบแรกมันสิบ่ด่างเนาะ มันก็สิออกแดงๆนี่ แต่ว่ามันเป็นฮอยด่างแล้วนะพี่น้องนะ ในใจข้างในนี่มันสิเป็นฮอยด่างแล้ว นี่มันสิเป็นฮอยด่างแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ทันด่าง เพิ่นต้องเขียว พอเพิ่นเขียว ว่าง่ายๆคือใบเพิ่นแก่นะพี่น้องนะ ใบเพิ่นแก่เพิ่นก็สิด่างพี่น้องนะ ด่างเบิดทุกใบเลยนะ เพราะว่ามันแปลกพี่น้อง ร้อยทั้งร้อยก็หาบ่เห็นนะพี่น้องเอ้ย พยายามแล้ว พยายามหาทุกอย่างแล้ว มันหาบ่เห็น นี่พี่น้อง สี่ต้น สี่พี่น้อง ดูพี่น้องเทียบกัน เกิดพร้อมกันนะพี่น้อง ดูต้นนี้ ต้นนี้กับต้นนี้พี่น้องค่ะ อันนี้ก็บ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้องนะ ทีแรกว่าสิถอนถิ่มนะพี่น้อง ทีแรกว่าสิถอนถิ่ม ว่ามันเป็นหยังคือเป็นสีนี่ สาวสวยก็เลยเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็นึกว่ามันสิตาย มันก็บ่ตายเด้พี่น้องเด้อ ก็เลยเอาเสียบไว้ในกระถางน้อยๆ บ่ตายพี่น้อง อาโวคาโดนี่นะพี่น้องนะ มันบ่แม่นอายุน้อยๆ แน่ๆ พี่น้องค่ะ ที่สาวสวยปลูกไว้นี่ สี่ต้นเนี่ยนะ สี่ต้นนี่อายุประมาณ 4 ปีแล้วพี่น้อง เนี่ย ประมาณ 4 ปีแล้ว บ่ใหญ่ย้อนที่ว่าสาวสวยเอาอันนี้ฮัดเพิ่นไว้ เอาลวดฮัดเพิ่นไว้พี่น้องค่ะ บ่ให้เพิ่นใหญ่เนาะ เนี่ยพี่น้องค่ะ สาวสวยเอาลวดฮัดไว้ สาวสวยว่าสิเฮ็ดไอ้อาโวคาโดแคระพี่น้อง บ่ให้เพิ่นใหญ่ เพราะว่าบ่มีบ่อนปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ถึงปลูกบ้านจั่งแถวภาคนี่มันเป็นหน้า มันร้อนน่ะพี่น้อง มันหน่วยมันบ่อันนี้ อาโวคาโดพันธุ์นี้รู้สึกว่าสิเป็นพันธุ์ไอ้หน่วยใหญ่ๆกลมๆเขียวๆพี่น้อง พันธุ์อิหยังเพิ่นว่าพันธุ์บูด บ่แน่ใจเด้พี่น้อง เพราะว่าบ่รู้ว่าอาโวคาโดมีหลายพันธุ์เนาะ หน่วยเขียวๆ บ่รู้เป็นบูดบ่พี่น้อง ในเพิ่นก็ใหญ่ๆดอก นี่พี่น้อง ลวดมัดไว้นะพี่น้องเด้อ บ่ให้เพิ่นลำ บ่ให้เพิ่นต้นใหญ่นะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็ยกฮากขึ้นมาพร้อมพี่น้องจ๋า ยกฮากขึ้นมานำ ต้นนี้ก็ยกฮากคือกันพี่น้อง มีต้นไม้ด่างอยู่นำเด้อพี่น้องนี่ ต้นไม้ด่าง เสียบไว้แบบทดลองอะพี่น้องจ๋า ทดลองว่าเพิ่นว่าเอาไม้ด่างไม้ยืนต้นมาเสียบใส่นำกันแล้วต้นมันสิด่าง ใบมันก็สิด่างเพิ่นว่า แต่ว่านี่ก็คือเปลี่ยนสีอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ด่าง บ่ถึงกับด่างคืออันนั้น พี่น้อง สาวสวยก็ทดลองเบิ่ง นี่เห็นบ่ ต้นนี้ด่างสวยงาม แต่ว่าอันนี้บ่ด่าง แต่ว่าใบเพิ่นบ่เขียว เพิ่นจางออกมาอยู่พี่น้อง นี่ใบจาง บ่ได้เขียวแบบปื้อคือต้นที่เฮาบ่ได้ใส่เนาะ สาวสวยมีต้นอะโวคาโดอยู่สองสายพันธุ์พี่น้อง ก็มีหลายต้นอยู่ดอกที่ว่าเพาะพันธุ์ไว้ แต่ว่าเอาให้คนอื่นไปปลูกนะพี่น้องนะ เพราะเจ้าของปลูกบ่ได้ มันเนื้อที่น้อย ถ้าอยู่แถวบ้านนอก แถวภาคอีสานน่ะสิเอาไปปลูกอยู่ ปลูกก็คือสิบ่เป็นหน่วยน่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันดินนะมันร้อนเนาะ อันนี้มันเป็นที่ว่าเขาชอบอากาศเย็น คิดว่าแถวภาคเหนือแถวนี้น่าสิปลูกได้เนาะ บ้านเฮานี่น่าสิปลูกบ่ได้อะพี่น้อง ภาคเหนือภาคใต้ที่อากาศเพิ่นบ่ร้อนแฮงเนาะ อากาศบ้านเฮานี่มันร้อน แถวพัทยาชลบุรีนี่ปลูกลงดินคือสิยาก เห็นเพิ่นปลูกอยู่หน้าบ้านน่ะพี่น้อง มันบ่เป็นหน่วย ต้น 5-6 ปีบ่เป็นหน่วยนะ นี่พี่น้องค่ะ สวยงามค่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องค่ะ เนี่ย เพราะว่าบ่เคยเห็นคือกันนะพี่น้องจ๋า อาโวคาโดด่างเพิ่นว่า โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ร้อยทั้งร้อยบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยู่ในบ้านสาวสวยเด้อพี่น้องเด้อ สาวสวยปลูกไว้เอง ข้างหลังก็เป็นพืชผักสวนครัว รั้วกินได้พี่น้องจ้ะ ปลูกผักสลัด ปลูกอิหยังไว้ หน้าบ้านกับมะนาวมะกรูดเนาะพี่น้องเนาะ คือสิสาวสวยคือถ่ายคลิปไปนะพี่น้องค่ะ คลิปก่อนๆ แต่พี่น้องอยากชมพี่น้องก็ไปติดตามชมนี่เด้อพี่น้องเด้อ ต้นไม้หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ ในบ้านในช่อง บอนสีเต็มบ้านเลยพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสที่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้เนาะ ในบ้านเนาะ มื้อนี้ก็ชมอาโวคาโดด่างไปก่อนพี่น้องค่ะ พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เว้านัวหัวม่วนคอมเมนต์มาได้ค่ะ คิดซะว่าลูกในบ้าน บ้านในสวนพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลกันดีจ้า รถขายของก็ดี เสียงดังนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ารถ โอเคจ้ะพี่น้องค่ะ โชคดีทุกคน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีจ้า